คือไม่รู้ว่าชื่อพันธุ์อะไรนะท่านผู้ชม แต่มันคือมันขี้เล่นมากเลยมานี่นี่มานี่เร็ว
ใส่กลอง
มานี่ ตามันถลนถลนน่ะใครตีใครตีตะมอง ช่วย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  วันนี้อยู่บ้านพี่ลมผมมาซื้อหนูนา หนูนาไปกินเออพี่ลมกำลังทำให้อยู่
ห้านาที
ห้านาทีนะ แต่ดูไอเนี้ยพันอะไรไหมวันนี้เร็วพี่ชอบนะชอบลิงนึงกี้นะ เนี่ยตามันถลนน่ะโอ้ตาเหมือนพันอะไร ฮะเจ้าบอกมาดิ ชอบเล่นมากเนี่ยฮะ โดนบีบคอแล้ว เฮ้ย เนี่ย พันไอ้อะไรเจ
เอ้ยจักรวาลเลย
มานี่แล้ว พันไอ้ มันพันอะไรเนี่ย ไหนล่ะ จุ๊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  หลับเอาห้อยน่ะหนู จุ๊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  ชี้ชี้มานี่แล้ว ชี้
งงงง
เหมือนโปเกมอนอะ ชี้ชี้ นี่เธอมาเนี่ย
ไก่ตะมอง
ชี้ นึกว่าไม่เรียวมั่งขาตั้งกล้องเนี่ยมานี่เร็ว มามา ยี่ <laughs> ตามชมบอกด้วยพันอะไรนะ ฮะ คือขนมันเรียบมาก นะครับแล้วตาก็นี่นี่ถลนเหมือนปักอะ
เดือดแล้ว
ฮะ ชิเขาชื่อชิ จริงๆมานี่ละมามา มามามา ชิ ที่แรกก็จะเห่าเป็นปกติพอได้มาจับหัวเขาแล้วเขาจะเล่นเลยอัตโนมัติเลย <laughs> มานี้แล้ว ชี้มา ออกมาเร็ว ชี้ มามามาเร็วเร็วเร็ว นี่ค่อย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 ๆมานี่มามา กลัวแน่ไม่เข้ากลัวกล้องอ่ะมาเออ หมอบลง หมอบลง <laughs> ชอบ ชอบใหญ่เลย เอ้ามานี่นะนี่นี่ ชอบเล่นชอบให้เล่นเนี่ย นี่นี่ ชี้ชี้ เร็วเร็วเร็ว เร็ว นี่นี่นี่ ชี้ไหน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  มา พามาดูหมาครับท่านผู้ชมวันนี้ <laughs> ไม่มีอะไรเนาะขอบคุณทุกการติดตามครับผม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ